วันนี้นะครับผมจะพามา ดูนาข้าวนะครับ ทุกคนนะครับนาข้าวสามเดือนนะครับ หน้าข้าวสามเดือนนะครับ อันนี้ข้าวสามเดือนที่ผมเคยลงคลิปข้าวสามเดือนอายุสั้นนะครับ ไผใส่ปุ๋ยท่านก็ได้ข้าวใส่ปุ๋ยว่าท่านก็ มีซ้ำเฮาปักดำนะครับเฮาดำจากต้นดำสี่ต้นมันก็ยังสี่ต้นนะครับ ดำหาต้นก็ยังหาต้นแต่ว่าคัน ใส่ปุ๋ยท่านนี่แตกกอดีนะครับ เขานี่ ต้องใส่ตั้งแต่น้อยๆนะครับ เฮาปักดำเสร็จสองอาทิตย์นะครับเอามาใส่ปุ๋ยเลยครับ ที่มันเลย น่าจะ เดือนแล้วล่ะครับ เลยเวลาใส่ปุ๋ยมา ถ้าทำมาใส่ตอนนี้ก็ จะใส่เอาหมากใส่มันม่านอย่างเดียวนะครับ เขาอายุสามเดือนอายุมันสั้นครับ นี่คือ เขา กระไล่ไล่อยู่ครับ นี่ครับนาข้าว เพิ่นเฮ็ดสวนเฮ็ดการเกษตรเพิ่นเลยใส่ข้าวสามเดือน นะครับ บางคน บ่มักข้าวสูงครับสั่งมันล่ม เอาข้าวสามเดือนมาใส่ หารถเกี่ยวก็ง่ายครับเพิ่นว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ มักนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้าวอีขาวนะครับ ข้าวดอว่าอีสานว่าข้าวดอ ครับ จะพันธุ์ข้าวแบบใดผู้ก็บ่รู้จักนะครับเอาตามที่เพิ่นเรียก ชื่อมานะครับ ถ้าเราบ่ใส่ปุ๋ยมันก็ผลผลิตหน่อยนะครับ บ่งามบ่ง่ายๆครับนี่ครับเห็นบ่ครับ เห็นหน้าหลายบ่ใส่ปุ๋ย เราก็บ่ได้ผลผลิต นะครับ ข้าวอันนี้นะครับ เวลาเรามากินนี่ ข้าวเหนียว ปั้นนี่จะเหนียวนะครับนี่ครับ แต่ว่ากินดีคือกันครับแต่มันจะเหนียวนะครับ ส่วนข้าวสูงนะครับข้าวสูงข้าวกอขอสูงนี่ มันจะสูง นะครับปั้นกับบ่ติดกันนะครับมากินรสชาติจะดีนะครับมีความหวานหน่อยหวานหอมนะครับ ข้าวแต่ละชนิด บ่เหมือนกันนะครับ ส่วนบ้านผมเนี่ยครับคนอีสานส่วนหลายนี่ จะชอบ ใส่ ข้าวเหนียว นะครับ กินข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเจ้าก็มีอยู่แหละครับบ่หลายนะครับมีส่วนหน่อย นี่ครับน้ำ น้ำไหลครับช่วงนี้ ครับไหลลงหนองนะครับนี่ครับ หมดที่ระบายนะครับไหลกลับไปวนกลับ ไปกลับมานะครับเต็มหนองนี่ไหลไปใส่แล้วครับบ้านที่นี่ พุ่นละครับ ลงไปข้างใต้พูนจะมีห้อง ร่องน้ำอยู่ข้างใต้นะครับไปไหลลงไปพุ่นละครับ เข้าไปทางเข้าบ้านผมนะครับ นี่ครับ ข้าวสามเดือนมองนี่เพิ่นบ่ทันปักดำครับ เพิ่นดำหลาแหน่จังหน่อยน้ำก็ไหล นะครับ เขาเพิ่นเที่ยวหนึ่งครับบ่หลาย มองมันงามๆนี่ครับหัวจักบ่ครับว่าหยังมันคืองามนี่ งามๆมองงามปกติมองนี่มันเป็นเฟื่องเน่านะครับมันก็เลยงาม ข้างบนนี่ เฟื่องบ่ค่อยเน่านะครับ ถ้าผู้ใด เก็บเกี่ยวแล้วไถกบต่อเฟื่องนะครับ จะได้ เข้างามแบบนี้นะครับ อย่างของผมนะของผม เพิ่งได้สองอาทิตย์นะครับ เข้าผม นะครับ มื้ออื่นนี่ครบสองอาทิตย์ นี่ครับก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ นี่คือข้าวงามเป็นแบบนี้ครับ สังเกตเบิ่งสีมันเลยครับสีมันจะเป็นสีเขียวๆ ข้าวงามแบบนี้นะครับถึงว่างามแท้ ข้าวบ่งามมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เขาใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ได้กินปุ๋ยได้กิน ธาตุอาหารนะครับ ก็ จะเปลี่ยนสีไปนะครับ นี่ก็เป็นห้วยนะครับ ห้วยหนองสุนรวมนะครับ ปลาบ่มีครับ จะหวกนะครับ ไปซิ่วพี่น้องเลยลอยไปลอยมาอยู่บ่มีหยังครับ ปลาใหญ่ๆก็บ่มีนะครับ เพราะว่ามันแห้งนะครับบ่มีปลาเก่า เลี้ยงงัวครับยามมื้อเช้า มาลงคลิปนะครับให้ทุกคนเบิ่งนะครับ หน้านี่นาทำนานะครับทำนาให้ได้ผลผลิต อย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปนะครับใส่ปุ๋ยหลายๆครับอยากได้ผลผลิต ดินนี่เป็นดินเหนียวนะครับนี่นะครับ นาดินเหนียว ต้องใส่น้ำหลายๆครับนาดินเหนียว คันซุ่มๆจังหน่อยนี่บ่มีน้ำนี่นี่แตกเขิบนะครับเขาเหี่ยวนะครับเหี่ยวไว้ตายไว้นะครับ ดินเหนียวนะครับ